ได้แล้ว
อ่า
อ่ะ
เดินเดิน
อายายครับ
เดินไปเลย
พูดเลยครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ วันนี้ผมพ่อใหญ่โฟกนะครับ
จ้า
บังเอิญผ่านมาที่ แถวแถว
ไร่กองแก้ว
ไร่กองแก้วที่แถวแถวบ้านน้ำชุนนะฮะที่เราเคยได้ยินชื่อกัน
จ้าหมู่หมู่สิบหมู่สิบสาม
หมู่สิบสามนี่ชื่อคุณยายบัวหลั่นนะฮะ
จ้า จ้า
บัวหลั่นเจ้าของสวนมะขาม
จ้า
ครับทีนี้เดี๋ยวคุณยายจะพา
จ้า
ชมสวนมะขาม
จ้าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมปะกะอันนี้สีทองนะนะ
นี่ อันนี้
สีทอง
อ่า อันนี้เป็นสีทองนะครับ
สีทอง จ้าดกมาก
พันพันสีทอง
พันสีทอง หวานเจี๊ยบ
อ๋
รับรอง
อหวานเจี๊ยบเลยนะครับ
จ้า ยังไม่สุกอันนี้ยังไม่สุกเลย
อ่าอันนี้ ยังเป็นเปลือกยังแข็งอยู่นะฮะ
จ้าเปลือกแข็ง
เปลือกยังแข็งอยู่
เดือนเดือนนั้นจะสุกอะนะเดือนเดือนกุมภามีนาปลายเดือนมีนาจะสุกมากมันแห้ง
อีก อ๋อ
เนี่ย
ปลายเดือนกุมภาจะสุก
จ้าไปเดือนกุมภาจะไปหามีนาเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ กุมภาถึงมีนานะฮะคุณยายบัวหลั่นบอกว่า
จ้าจ้า
มีนาถึงกุมภาถึงมีนานี่ก็จะเริ่มสุกแล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะฮะ
จ้า สุกแล้ว จ้า โดยมากจะเดือนมีนา
ตรงนี้กี่ไร่นะครับ
ยี่สิบห้าไร่จ้ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ อันนี้ปลูกถึงยี่สิบห้าไร่ ปลูกเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยไหล่เขาเหรอ
น่ะ ไร่เขา
อ๋อ นี่นะครับบรรยากาศเรา
อ่า เย็นมาก
เดิน
จ้ะ
ชมสวนมะขามบนไหล่เขา
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวนมะขามเห็นไหมมะขามเปรี้ยวนะน่ะ
ครับ อ่า
อันนี้สีทอง
ไร่กองแก้ว
เนี่ย จ้า
ของคุณยายบัวลัน
จ้า
นะครับ
น่ะเห็นไหมนู่นน่ะ
อ๋อ นี่ครับ
ดกมาก
เป็นวิถีชีวิตแบบ
จ้า
แบบบ้านๆนะครับ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ฉีดยาทำทำทำธรรมชาตินะ
อ่า อันนี้เป็นสวนแบบแบบออร์แกนิกนะครับ
จ้า
ไม่ใช้สารเคมี
จ้า ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
จ้า ธรรมชาติอันนี้สีชมพู
อ่า อันนี้พันธุ์สีชมพูนะครับ
จ้า
มะขาม
เนี่ยเห็นไหม
มะขามหวานพันธุ์สีชมพู
จ้าสีชมพูท้องปิง
อ๋อ ท้องปิงด้วย
จ้า
มันท้องปิงยังไง
อ๋อท้องมันจะแบนนะจ้ามันมันสุกแล้วมันจะแบนจ้า
ท้องมันจะแบนนิดนึงใช่ ด้านนี้เหรอ หมายถึงแกะแล้วเหรอ
จ้ามาเนี่ยเนี่ยฝักมันจะแบนถ้าสุกถ้าสุกอย่างนี้ฝักมันจะแบนเนี่ยนะเห็นไหม
อ๋อ อ๋อฝัก อ๋อด้านนี้
จ้า
อ๋อ ท้องมันจะแบนก็เลยเขาก็เลยเรียกสีทองท้องปิง
จ้า ไม่ไม่ชมพู
อ๋อ ชมพู ชมพูท้องปิง
จ้าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะแบน
อ๋อ
มันจะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะพาไปดูต้นนั้นอีกอันนี้ ชมพูหมดนะ
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นส่วนของพันธุ์สีชมพูหมดเลย
จ้าเป็นแนวอันนั้นสีทอง
อ่า สีทองอยู่ด้านล่างนะครับ
จ้าด้านล่าง
โอ้โห
อันนี้ก็ชมพูหมดเนี่ย
สวยงามมาก เป็นวิถี
แต่ละต้นน่ะนะมันไม่เหมือนกันใบก็ไม่เหมือนกัน
ธรรมชาตินะครับ อ้าวเหรอ
คนละอย่างดูดูดู
อ๋อสังเกตใบได้ก็ได้
จ้าสังเกตใบใบมัน
อืม
มันจะหนาถ้าถ้ามันจะงามเนี่ยมันจะหนาสีสีทองอ่ะ
ครับ
อันนี้มันจะร่วงไว
ใบมันจะน้อยหน่อย ใบมันจะบางกว่า
จ้า จ้า
อันนี้กับต้นนั้นคนละพันเลยใช่ไหม
คนละพันสีทองอันนั้น
อ๋อสีทองกับสี
อันโน้นอ่ะ อันนี้ก็สีชมพู
สีชมพู อันนู้นสีทอง
จ้า
อันนี้สีชมพู
จ้า จ้าเห็นไหมฝักมันอ่ะ
อ่า ดกครับดก
ดก
โอ้โห แล้วเก็บยังไงไหวเนี่ย
โอ้โหนะใส่บะน่ะเห็นไหมเห็นบันไดเห็นไหม
เหรอใช้บันไดปีนใช่ไหม
บันไดก็ บันไดแล้วก็ใช้ เชือกเชือกรัดรัดรัดต้น
รัดต้นไว้
น่ะ ต้นไว้
ครับ
จ้า อร่อยไหมนะกินได้กินได้เก็บเอา
อ๋อ นี่ร่วงแล้ว
ร่วงแล้วนะร่วงเก็บได้กินได้ เริ่มสุกแล้วเนี่ยถ้าร่วงอย่างนี้เริ่มสุกแล้ว
อืม
น่าเห็นไหม มันเปรี้ยวอมหวาน จ้าพันนี้อย่างนี้ไม่เหมือนสีทองสีทองมันจะหวานเจี๊ยบ
ครับ อ๋อ
น่าเห็นไหมเดี๋ยวยายจะพาไปดูต้นนั้นอีก
อันนี้คือสีชมพูใช่ไหม
จ้าจ้าชมพูอันเนี้ยเนี่ยแปลงเนี้ยชมพูหมดเดี๋ยวยายจะพาไปดูสีทองอีก
อืม
แล้วก็ ต้นต้นนี้ดกมากเห็นไหม ต้นเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่
ชมพูอ่ะดกมาก
อืม สีชมพูนี่จะดกกว่าสีทองใช่ไหม
จ้าดก แล้วแต่นะ
แล้วสีชมพูกับสีทองเนี่ยอันไหนฝักใหญ่กว่ากัน
สีทอง
สีทองฝักใหญ่
จ้าแล้วก็ประกายประกายเพชร
อืม
ประกายทองประกายทอง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันเสียเนี่ย
อืม เสียละ
จ้ะเพราะว่ามันมันมีอะไรกัดตั้งแต่มันเป็น
อ๋อตอนเด็ก
ลูก จ้า น่าเห็นไหม
ๆอ๋อ
นี่ชมพูหมด อันนั้นก็ชมพู
อ๋อ
ชมพูเนี่ย
ครับ
ช่วงนี้ชมพู
อ๋อ
อันนี้ก็ชมพู
แล้วอย่างนี้เราเก็บแล้วเอาไปขายยังไงครับ
อ๋อมันก็ต้องเก็บมาแล้วนะบางเจ้าก็ตัดอย่างนี้เลยตัดกิ่ง
ครับ ตัดขั้ว
ตัดขั้วตัดเนี่ย
ตัดเสมอเลยเหรอ
ตัดเสมอ ตัดถ้าตัดติดนะ
ต้องใช้กรรไกรตัดใช่ไหมกรรไกรตัดแต่งกิ่งเนี่ยนะ
จ้ะจ้ะ จ้าแต่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่พอจับได้
อ๋อ อ้าวเล็ก
เล็กๆนะนั้นก็สีทอง
ๆ ครับ
สีทอง อันนี้ก็ชมพู
เวลาเก็บนี่ต้องบรรจงเก็บเลยใช่ไหม
จ้าให้มันสุกก่อน
กัน ไม่ให้มันแตก
จ้าต้องต้องต้องมือเบา
อ่า มือเบาค่อยๆจับค่อยๆวาง
เออ ค่อยจับ ค่อยวางถ้าอย่างนั้นมันจะแตกแตกแล้วก็มันจะเสียมะขาม
อ๋อเดี๋ยวก็เสีย ใช่ใช่เสียมะขาม
แม่ค้าไม่ค่อยรับมันแตกมันเสียเขาจะไปทำปอกเปลือกทำมะขามคุก
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ก็ต้องไปแปรรูปอีกที
จ้าอันนี้สีทอง
ครับ
นะเห็นไหม
ดกอยู่นะครับ ดกดกดกมากเลย
จ้า ดก
อันนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยใช่ไหมเนี่ยมันมัน
ไม่ไม่ไม่ อ๋อใส่ใส่ปุ๋ยแต่แต่ไม่ได้ฉีดยา
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยนี่ใส่ใส่ครั้งเดียวตั้งแต่
ครับ ใส่เป็นปุ๋ยอะไรครับเนี่ย
เริ่มเป็นดอก ปุ๋ยสูตรสิบห้าจ้ะ
อ๋อ ปุ๋ยสูตรสิบห้า
จ้ะ
สูตรเสมอเหรอ
เสมอ
อ๋อ ใส่ครั้งเดียว
ใส่ครั้งเดียวถ้าใส่สามครั้งนี่มันจะดี
อ๋อ
ใบมันจะดกแล้วก็ฝักมันจะใหญ่แต่เราลงทุนเยอะ
ครับ อืม ลงทุนเยอะ
จ้ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ครับ
สีทองอันนี้ก็สีทองเนี่ยนะ
โอ้ เยอะเลยครับ เยอะยี่
อันนี้ก็สีทอง เนี่ย
ครับ คุณป้าโบราณบอกว่า
สีทอง
ยี่สิบห้าไร่ทั้งหมดนี่
จ้ะ
ครับ
ยี่สิบห้าไรประมาณเอา
ครับ ประมาณ
มันประมาณเดี๋ยวประมาณ เจ็ หกร้อยหรือเจ็ดร้อยอันนี้ ประมาณนี้แหละนะ
ครับ
หรือห้าร้อยกว่า แต่ละแต่ละมุมนี่มันไซส์ต้นมันเยอะอยู่แต่แต่ประมาณเอา
อ๋อ ประจำนวนต้นใช่ไหม
ประมาณ จำนวนอันนี้กระดกเนี่ยนะเห็นไหม
อ๋อ โอ้ดกดกดก
สีทองดก
นู่นนะยอดนึงก็บันไดพาดขึ้นไปเลยเหรอ แต่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช้วิธีการปีนต้นใช่ไหม
จ้าพาดขึ้น บางครั้งก็ปีน
บางครั้งก็ปีนได้
จ้าถ้าบันไดไม่ถึงเราก็ปีนเอาที่ปลายเราก็ใช้ใช้อะใช้ใช้เชือกรัดรัดตรงโน้นตรงนี้
อ๋อครับ ดึงเข้าหากัน
โน้
อ๋อโน้มเข้ามาหาอ๋อแล้วเราก็เก็บ
มเข้าหากันจ้ะมันจะเอาง่าย จ้ะ
ต้องสะพายไอ้นี้ใส่หลังไป
จะเอาง่าย จ้ะถุงย่ามถุงย่ามถุงย่ามจ้ะ
ถุงย่ามอ๋อ ถุงย่ามจะง่าย
เห็นไหม เดี๋ยวยายจะพาไปดูที่ต้นนั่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 นก็ดกนะนะ
อ๋อ
สีทองดกมากเห็นไหมเนี่ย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 เห็นไหม
ครับ
ดก
ครับ ไร่มะขามนะครับ ของไร่กองแก้วนะครับ ของคุณยายบัวหลั่น ปลูกอยู่
บนเขา
บนเขานะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นที่ลาดเชิงเขานะครับ
จ้ะ
บรรยากาศน่าเดินครับ เป็นธรรมชาติ
ถ้าถ้าถ้ายายเอามีดมายายจะตัดกล้วยให้เอาไปเนี่ยเอาไปบ่มกินนะ
โอ้ย
ยายไม่หวงยายไม่หวง
ยายไม่รู้อะไรอีก ผมเนี่ยเป็นคนตากกล้วย
อ๋อตากแบบไหนนะ
นี่ไง เดี๋ยวจะให้ชิม
อ๋อ
เดี๋ยวผมมีอยู่ในรถนี่สุกแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็แก่แล้ว
อันนี้สุกแล้วเนี่ย
จ้ะยายไม่มีเวลา
โอ้ยเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวผมให้ชิมเลยกล้วยผม
อ่าทำตรงไหนล่ะสุโขทัย
พิษณุโลก
อ๋อพิษณุโลกก็มีเรื่องสุโขทัยเนี่ยกล้วยมากเนี่ยเนี่ยต้นนี้ดกมากเนี่ย
อ๋อ ดกมาก
จ้ะ
อย่างนี้เรียกว่าฝักเล็กหรือฝักใหญ่เนี่ย
ฝักเล็กอยู่
ฝักเล็กใช่ไหมมันดกมาก
จ้ะถ้าใหญ่ ถ้าใหญ่นี่มันจะใหญ่ยิ่งกว่านี้อีกถ้ามันแก่อะนี่ยังไม่แก่เนี่ยนะมันมันติดล่าติดช้าต้นปีเนี้ยทุกปีนี่มันจะฝักใหญ่แล้ว
อืม ครับ อ๋อ เหรอ
จ้ะ
อ๋อ ปีนี้ติดอ่ะ
นี้
ฝนมันน้อยหรือว่ายังไง
ไปหมด ไม่ไม่แบบว่าครั้งแรกนะฝนมันซุกแล้วดอกมันร่วง
อืม
มันติดทีหลังอีก
ฝนมันชุกเกินไป
จ้า
ดอกร่วง
จ้านี่
อันนี้มันเป็นดอกรอบสองเหรอ
จ้าเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
อันนี้ของยายหมดนั่นแหละไปข้างล่างนู้นอันนั้นของน้องน้องน้องเป็นข้าราชการเป็นตำรวจแล้วก็ไม่มีเวลาดูแล
ครับ อ๋อ ครับ
อยู่ตมเชียงของ
ครับ
ไปนี่อันนี้มะขามเปรี้ยวตรงที่ต้นไม้ตายอ่ะ
ครับ
จ้ะไปนู่นอ้อมไปถึงนู่นไปถึงถึงถึงเหนือไร่เหนือเหนือป้ายไร่ยาย
ครับ
เดี๋ยวต้นมะขามอยู่ตรงไหน
อีกเนี่ยมันไปตามคลองอะนะ
ฮะ
ไปตามคลอง
อ๋อ
อ่า
อันนี้เป็นยาคาใช่ไหมเนี่ย
จ้ายากค่ะ
ยาคา
อุ้ยทำยากอันเนี้ย
ใช้ใช้ไฟเผาเอา
ใช้เวลาตัดใช้เครื่องตัดแล้วก็
ใช้
เอาคาดพูดพูดพูดรวมกันแล้วก็จุด
เหรอทำไมไม่เอาไว้โคนต้นมะขามอ่ะ
กลัวไฟ นะกลัวเขามาจุด
อ๋อ
กลัวไฟ
ต้องหมัก
นะ
ทำปุ๋ยไปเลย
ทำปุ๋ยไฟ กลัวกลัวก็จุด
อ๋อ
เนี่ยนะเขามาหากินหาอะไร
เราต้องจุด จุดเองเพื่อที่จะควบคุมไฟได้
จ้ะ จุดเอง จ้า
นี่ก็
อันนี้เนี่ยเนี่ยคาเนี่ยมันทำที่ไหน
นี่ก็ฝักใหญ่อยู่นะครับ
อะไรใหญ่ใหญ่
อันนี้นี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วอ้วนอวบอ้วนนะครับอวบ
จ้ะ
อวบอ้วนมากเลย
มันยังไม่โตนะยังไม่แก่จัดถ้าแก่จัดนี่มันใหญ่ยิ่งกว่านี้อีกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย
ยัง เออยังไม่แก่จัด อ๋อ โอ้ อันนี้
สวยมาก
นี่ครับ
<laughs> จอดกันเลย
ยาวเลย
โค้งมันโค้ง
เออโค้งยาวอย่างนี้ อย่างนี้คุณภาพดีไหมเนี่ย
<laughs>
อย่างเงี้ย
ดีดีดี
ดีใช่ไหมอ๋อ
ดี
อันนี้ถือว่าคุณภาพดี
เห็นไหมมันโตโต
ระหว่างฝักงอกับฝักเหยียดเหยียดอันไหน
สวยกว่า
สวยกว่ากัน
อันนี้จ้ะ
แบบโค้งใช่ไหม
จ้ะเพราะว่าใส่ถุงมันจะสวยมาก
อ๋อ
เราจะเอาตรงนี้ลงเนี่ยใส่ถุงขายอันเนี้ยเอานี้สักลงแล้วมันก็สวย
ครับ อ๋ อ ครับ
จ้ะ
นี่นะครับ สวยงาม ไร่กองแก้วนะครับ อยู่ตำบลน้ำชุนนะฮะ
จ้ะเอ้ยหมู่สิบสาม
หมู่สิบสาม ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ
จ้ะ
เลยมาจากทาง ผาซ่อนแก้วสักนิดนึง
ประมาณประมาณเดี๋ยวประมาณสิบกว่าโลหรือยี่สิบนี่แหละ
ครับ
มันพอมันเป็นโค้งเนาะ
ครับ จากผาซ่อนแก้วก็ประมาณสักสิบกิโล
เนี่ย
ข้างบนดกมากเลยทีเดียว
เนี่ยอันนี้ชมพูน้ำเห็นไหมฝักใหญ่ไหมนะ
ครับ
นี่ท้องปิงทั้งนั้นเลยเนี่ย
อ๋อ ท้องปิง
จ้า
อืม
ท้องปิง
เจอแล้วสวนมะขาม
ที่เขาขายตามผาซ่อนแก้วเขาเคาะไม่มีส่วนสักเจ้าหรอกนะ
เหรอ
จ้ารับเขา
เขารับไป
รับห้องเย็นรับห้องเย็น
อ๋อ อันนี้เขาเก็บไปเขาต้องไป
เนี่ยเห็นไหม
ใส่ไว้ในห้องเย็นก่อนเหรอ
จ้าให้มันสุกก่อน
ให้มันสุก
ให้มันแห้งก่อน
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมมันจะมันจะแบน
อ๋อ พอมันแบนเขาก็เลยเรียกว่า
ท้องปิง
ท้องปิงสีชมพูท้องปิง
จ้า จ้า เก็บเอาเลยนะเอาไปกินเอามะขามมะขามหมู
ครับ มะขามหมูด้วย
เนี่ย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 เป็นหมูแล้วพอดีแล้ว
<laughs> อย่างนี้หมูเลยใช่ไหม
ดูผิวก็ออกแล้ว
อืม ปลูกมากี่ปีแล้วครับเนี่ยต้นขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวยายประมาณก่อนเนาะ
ประมาณเอา
ประมาณ ลูกสาวก็ตั้งแต่ ตั้งแต่ เอ๊ะเดี๋ยว ยายพูดก่อนตั้งแต่เกิด เดี๋ยวนี้อายุ สามสิบสี่ปีแล้วสามสิบห้าย่าง
อืม
เนี่ย สามสิบกว่าปี
โอ้แสดงว่าปลูกตั้งแต่สมัยเขาทรายดังๆนู่นต่อยมวย
ก่อนก่อนอีกนะจ้า
ก่อนเขาทรายจะดังอีกนะเนี่ย
จ้า
ใช่ไหมปลูกมานานแล้ว
นานแล้ว เนี่ยเห็นไหม อันเนี้ย ต้นนี้ดก ดกกว่าทุกต้นเลยเนี่ย ชมพูเนี่ย
ครับ อ๋อ ต้นนี้ดกที่สุดเลยใช่ไหม
จ้า
นี่ครับ ดูว่ามะขามที่มันดกแล้วนี่ฝักไม่ใช่
อันนี้ก็มันหมูแล้วเนี่ย
เล็กๆนะ ฝักใหญ่มาก อวบอ้วน
จ้า
นี่ครับสีชมพูที่ใครชอบกิน
จ้าเนื้อ
สีชมพูนี่จะอมอมเปรี้ยวนิดๆใช่ไหม
ไม่ไม่บางบางต้นจะไม่อม
เหรอ
มันจะหวานเจี๊ยบ
อ๋อ
แล้วจ้าหวานต้นเนี้ย มันหวานแต่แต่ดินมันสมบูรณ์นะ
อ๋อ
ดินสมบูรณ์
ครับ
ถ้าไม่สมบูรณ์นะดินมันจะมีดินแดงปนแล้วมันจะอมเปรี้ยว
อืม
อันนี้มันดินดำ
ถ้าเป็นดินดำก็จะหวานกว่า
หวานกว่า
อ๋อ
ถ้าฝนไม่ตกนะรับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเสีย
ตอนนี้นะ
จ้าถ้าฝนตก
ถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยไม่ไม่เจอฝนนี่สบายเลย
สบายเลยทุกฝักทุกข้อ
โชคดีเลย
จะได้
อืม
ผลิตดี
อืมได้
อันนี้มันถูกฝนต้นปี
อันนี้ถูกฝนตกมา
จ้ารอบแรกที่มันเป็นรอบแรกอะนะ
อ๋อ
อันนี้รุ่นสองเนี่ย
ครับ
ถ้ารุ่นรุ่นแรกนี่เสียหมดเลย เพราะว่าฝนมันล่า
อืม ครับ
ฝนปีนี้ดีมาก
อ่า นี่มะขามหมูนะครับมะขามหมู
จ้ะมะขามหมู โอ้ยยายจะเด็ดได้ไงล่ะไม่มีกันกันไกลมานะ
อืม
เรายายจะเด็ดให้กินอ่ะ เอาไปให้กินอ่ะ กันไกลไม่มี
ไม่เป็นไรครับ แค่นี้พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะเก็บให้ ไม่ยาก
นี่ครับ วันนี้เรามาทัวร์สวนมะขามนะครับ ของคุณยายบัวหลั่น คุณยายบัวหลั่นนะครับ เจ้าของสวนกอแก้ว กองแก้วนะครับ
จากกองกอไก่
กองกองแก้ว
อ่า
บังเอิญขับรถผ่านมานะครับ เห็นเป็นจุดชมวิวก็เลยแวะดู เจอเจ้าของสวนใจดีมาก
มันหายากนะน้ำมะขามหมู
ปลูกมะขาม สวยงามครับเนี่ย ดกด้วย ใครชอบมะขามก็แวะมาเยี่ยมชมนะครับ สวนมะขามของคุณยายกองแก้ว คุณคุณยายบัวหลั่น ชื่อว่าสวนกองแก้วนะครับเป็น